ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ມື້ທີ 4 ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ທີ 4 มารอบเช้านี่ กำลังสิได้หลังน้อยแล้วเด้พี่น้อง สิสำเร็จบ่มื้อนี้ รอลุ้นรอชมพี่น้องเอ้ย มื้อแรกก็มาตัดเหล็กสานเหล็กขึ้นโครงได้หน่อยหนึ่ง มื้อที่ 2 มาก็ใส่ข้าว มื้อที่ 3 มื้อวานนี่นะ ยิงเชื้อรา ยิงแป้นเชิงชาย เชื้อราเชิงชายเนาะ ปานลม ว่าง่ายๆ เว้าคือทางบ้านเฮาก็ปานลมเนาะ
เจ้ายืนกอดเอิกเกียขึ้นมาเบิ่งในลูกน้องเจ้านี่ โอ้ย เฮ้ย เบิ่งเลยนี่ แม่นแล้วเว้ย อุ้ย
ลาเลยวะ ยิงไม่ได้ซ้ำหน้ากันลาเลยเนาะ เออ เอาไปเอามาแล้วสิ ยิงน้ำระบาดก็มีได้เนาะ ทีมงานช่างอาวุโสพี่น้องเอ้ย มันเป็นแนวใด เพิ่นไล่เหล็กไล่สังกะสี มันเป็นแนวใดเนาะ หัวหน้าเฮานี่เนาะ สังกะสีเวียด มันเป็นแนวใดสังกะสีเวียดนั่นเด้นี่
มีขอบข้างมันนี่
ขอบข้างมีพอ โอ้ย
ฮะ มันข้าง มันตัดยาว ตัดยาวมาโลด บัดแล้วบัดนี้เฮามาตัดคือแล้วมันมีพอบาดนี่
มันมีเถิง
มันยังสามแผ่นนี่ ถือว่าตัดครึ่งนี่ พอดีแต่สองข้างมัน ทางโฮมันมีพอบาดนี่
ทางมีได้ทางโฮ
ได้ตัวโฮมันนะ ได้แต่ตัวน้อยนี่ ตัวน้อยนี่ ตัดครึ่งเอาไปต่อนี่ สองแผ่น แล้วมันยังแผ่นนี่ ยังแผ่นขอบโฮมันนี่ได้
อายุแอบ่ 8 เมตรปลายเลยได้ โค้งเลยเด้ เอาพับเลยเด้
8 เมตร 8 เมตรปลาย 8 เมตร จะลอกมาตัด 8 เมตร 20 นั่น มันสัก 4 เมตร
4 เมตร 40 4 เมตร 10 4 เมตร 20
ไปแต่ละแผ่น เฮ็ดสองแผ่นเอา คันมันเอา อยู่ข้างนี้ มันมาหมุน มันแผ่ข้างนี้
โอ้ย เขามัดไว้แล้ว น้ำหนักเจ้าสักโล 40 โล
<laughs>
เบิ่งมีเคยเพิ่นว่า
เออ เออ
ไป
เออ จองไว้เฮ้อแหละ เอา เอา เอา
ได้แล้วมื้อนอนกินนมโลด
มันกดเลยโลด อย่ากดจอด
ฮะ
ยิงไม่ได้แล้วมื้อนอนกินนม
ลาโลด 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 คันกด บัดอันยู้ไผมีกด กดไผมียู้นี่
มีแล้ว มันนอนกินนม นอน นอนโลด นอนกินนม นอนโลด
เออ กินนมจนว่ามีแข้วยังอยากกินอยู่บ่เดี๋ยวนี้
มีกดอยู่อย่างเดียว มีกด
จะแม่นอาวุโสเอานี่เนาะ โอ้ย ลมก็แฮงพี่น้องเอ้ย เอาขึ้น เอาสังกะสีขึ้นก็ยากเด้อมื้อนี้ โธ่ เบิ่งลมยืนจนสิปลิวขึ้นเทิงนั่น เฮ็ดแนวใดบาดนี้ สังกะสียาว 9 เมตรนี่ มันบ่ต่ำต่ำบ่เนาะ
ไป เจ้าเฮ็ดเจ้ามีเดินมา
ได้บ่
ได้อันนึง
เอาได้ติ
ได้อันเดียวนะ
มันจังหนาคัก
มันหนัก
หนาคักนะ
เส้นหนานะ มันเอามาหนัก แต่มันเอามาเอ็กไซส์กับสายข้างหลังมันได้ ถ้ามันเข้าผู้เป็นยามนะ
เออ โต รอบเช้าได้ทางหน้า รอบแลงสิแล้วบ่ทางหลังนี่
รอบแลงก็แล้วแต่ว่า
เออ บ่ายแล้วมาโลดเด้อ อย่าไปหาบ่าย 3 บ่าย 4 ได้ มันนั่นแล้ว ยังมีเวียกร่วมอยู่ ลมก็แฮงเอ้ย ทึนอยู่ลมก็ได้ โพดโพว่าลมอีหลีหลอ สังกะสีก็ปืดปิวไปนี่ เฮือนหลังเก่าเขานี่ แล้วแล้วหลังทางหน้าพี่น้องเอ้ย จะได้คือลมแท้ ໂທ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮອບເຊົ້າໄດ້ແຕ່ທາງໜ້າ ຫຼັງໄດ້ແຕ່ອັນ ຊິທາງໜ້າບ້ານພີ່ນ້ອງ ຮອບບ່າຍຈັກຊິແລ້ວຫຼືບໍ່ເນາະ ສັງກະສີອັນຂອບຫົວກໍບໍ່ມີພີ່ນ້ອງເອີຍ ສັງກະສີຂອບຫົວກໍບໍ່ພໍ ບໍ່ມາ. ແລ້ວບໍ່ແລ້ວກໍໄດ້ຢຸດແລ້ວມື້ອື່ນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮັດຈັ່ງໃດແຫຼະ ແລ້ວບໍ່ແລ້ວກໍຊິໄດ້ຢຸດມື້ອື່ນ ເພາະວ່າຢູ່ບ້ານກໍມີວຽກເນາະ ວຽກລວມ. ມື້ນີ້ກໍຂໍຜູ້ໃຫຍ່ບ້ານບອກວ່າອີກມື້ໜຶ່ງ ຂໍອີກມື້ໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ລົງມາມຸງສັງກະສີ ວ່າຊິໃຫ້ມັນແລ້ວ ເຮັດແນວໃດ ອັນນີ້ຄືອັນ ມີແຕ່ບໍ່ພໍແທ້. ລົມກໍແຮງໆ. ພັກທ່ຽງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕອນນີ້ກໍໄດ້ ຫາປັ່ນເຂົ້າປັ່ນນ້ຳກ່ອນ. ກໍຂີ້ຝຸ່ນບາດນີ້. ລົມພັດ ທາງໃຫຍ່ ທາງໃຫຍ່ ທາງຍ່າງໄປທາງຊິຮອດເດ້. ທາງໃດທາງຊິຮອດບ້ານ. ໃຫຍ່ງອກໃສ່ກັນ.
ຊົມວ່າ ຊອຍ ຊອຍ.